นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัต ตัง พะโย โหมังตุทะเว กุเสตังอะมาโหปะปะโต ทุทะปะ ติ ติ ทะเย บัดนี้ธรรมจะได้แสดงธรรม ซึ่งเป็นพระธรรมคำสอนที่ส่งมาจากพระนิพพานโดยตรง เป็นคำสอนที่ มนุษย์ไม่พึงได้ยินไม่เคยได้ฟัง ดังนั้นเมื่อฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ มนุษย์ แต่ละคนแต่ละท่านนั้นจิตใจไม่เหมือนกัน ต่างคนก็ต่างคิดต่างนึก ต่างๆกันไป ดังนั้นธรรมคำสอนนี้ก็สอนตามความเป็นจริง ที่ส่งมาก็ส่งมาจากพระนิพพานโดยตรง แล้ว เมื่อแสดงธรรมก็แสดงตามความเป็นจริงที่มีอยู่ที่เป็นอยู่เท่านั้น บัดนี้ธรรมจะได้แสดงธรรม ซึ่งบุคคลเมื่อตั้งใจฟังแล้ว ก็เอาไปพิจารณาปฏิบัติ ให้จิตใจของตนเองมีความสุขได้ ดังนั้นพระธรรมคำสอนนี้จงแสดง จึงแสดงแล้วก็ชี้ลงในจิตในใจแล้วแต่ผู้ใด จะ ชอบหรือไม่ชอบ ก็แล้วแต่บุคคล เมื่อแสดงไปแล้วใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ สัตว์บุคคล จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ว่าธรรมนี้มาจากพระนิพพานโดยตรง จะว่ามาจากที่อื่นก็ว่าไม่ได้ก็บอกไม่ได้เพราะมาจากพระนิพพาน ผู้ที่เข้าถึงพระนิพพาน จึงได้ยินได้ธรรม คำสอนนี้เท่านั้นหากไม่เข้าถึงซึ่งความจริงคือ แดนเกษมแล้วจะไม่ได้ยินไม่ได้ฟังแล้วสื่อสาร มาไม่ถึงกันเลย แต่บุคคลที่จิตหลุดออกจากโลกนี้แล้วเข้าสู่ พระนิพพาน คือแดนเกษมแล้วก็จะได้ยินได้ฟัง จะมีเครื่องรับ เฉพาะตนเอง นั่นคือพระธรรมคำสอนโดยตรง เพราะมนุษย์นั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ ก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังเสียส่วนใหญ่ ผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ก็มาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นของจริง จึงจะได้ยินได้ฟัง การปฏิบัติก็เข้าถึงของจริง จึงได้ยินจึงได้ฟัง นั่นคือของจริง ก็มีอยู่ที่ผู้ปฏิบัติจริงเท่านั้นจงให้เข้าใจ เพราะว่ามนุษย์การเวียนว่ายตายเกิดนั้น เรียกว่านับไม่ได้ จะเกิดเป็นอะไรก็ต้องเกิด จะตายแล้วก็ผุดเกิดขึ้น เป็นโอปปาติกะหรือเป็น พวกเปรตผีหรือตกนรกก็เรียกว่าเกิดใหม่ทั้งหมด สัตว์เดรัจฉานทุกชนิด ก็ผุดเกิดใหม่กันทั้งหมด จึงขึ้นชื่อว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อดับไปไปไหนไม่ได้ก็อยู่ในโลก จึงเวียนว่ายอยู่ในโลก นับตั้งแต่เป็นเทพเป็นพรหมก็เวียนว่ายอยู่ในโลก ลงมาเป็นมนุษย์ก็เป็นผู้เวียนว่าย เป็นสัตว์เดรัจฉานทุกอย่างคือเวียนว่ายทั้งหมด ภพน้อยภพใหญ่อยู่ในโลกนี้ทั้งหมด จึงขึ้นชื่อว่าผู้ที่เวียนว่ายตายเกิด แล้วผู้ที่ ไม่เวียนว่ายตายเกิดคือผู้ ไม่กลับมาแล้วก็ผู้ที่ จิตหลุดออกจากโลกนี้ไปโดยตรง คำว่าจิตออกจากโลกนี้ จิตหลุดออกไปจากโลกนี้ ก็ขึ้นชื่อว่า ผู้ปฏิบัติตามมรรคทั้งนั้น และว่ามรรคองค์แปด มรรคมีองค์แปดของพระพุทธเจ้ากันทั้งหมด จึงจะเป็นผู้หลุดออกไปได้ ถ้าไม่เดินตามมรรคไม่มีเส้นทางไหนจะเดินออกจากโลกนี้ได้เลย ไม่ใช่ว่าเราเอาสังขารเดินออกไป ไม่ใช่ว่า เราเหาะเหินเดินอากาศออกไปจากโลกนี้ มันไปไม่ได้ ต้องมีตั้งแต่จิตล้วนๆที่หลุดออกไปจากโลก เพราะสังขารนี้คือดินน้ำไฟลมนี้ก็ต้องสลายคืนให้โลก เพราะว่าจิตที่ถูกเชื่อมสอนด้วยมรรคถูกอบรมด้วยมรรคแล้วก็ออกไปได้อย่างสมบูรณ์ อย่างที่ว่า อยู่กับโลกก็ไม่ติดโลก อยู่กับสมมุติก็ไม่ติดสมมุติ ไม่ว่าสิ่งไหนที่เป็นของของโลก ไม่มีจิตดวงนั้นที่จะไปเกาะไปเกี่ยวเลย มีตั้งแต่เกิดความเบื่อหน่าย แล้วรู้ตามความเป็นจริงในโลกนี้ มีตั้งแต่ ดับลง ดับลง ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงแท้แน่นอน จิตดวงนั้นดับออกจากโลกไปได้ทั้งหมด จึงจะหลุดออกจากโลกไปได้ ถ้าหากไม่เดินตามมรรค จิตก็ไม่มีที่อบรม เรียกว่ามรรค อบรมจิตเป็นอย่างดี มรรค มรรคนี้เมื่ออบรมจิตดวงไหน จิตดวงนั้นก็จะรู้ รู้แจ้งทันที คือเดินตามมรรคของพระพุทธเจ้านี้เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมคือความจริงเกิดแก่เจ็บตายโลกนี้เป็นโลกสมมุติ โลกนี้เป็นของเขาอยู่อย่างนี้โลกนี้เป็นวัฏวนจะรู้กันทั้งหมดในมรรคมีองค์แปดเพราะว่ามรรคของพระพุทธเจ้านั้นเป็นมรรคหลุดออกจากโลกโดยตรงสอนโดยตรง แล้วจิตที่ได้ยินได้ฟัง มรรคมีองค์แปดถูกสอนแล้วก็จะ เป็นผู้ที่เข้มแข็งแล้วก็มีสติปัญญา ฝึกฝนตนเองไปเรื่อยๆด้วยเดินตามมรรคมีองค์แปด เพราะว่ามรรคนี้เป็นมรรคอบรมดวงจิตโดยตรงเรียกว่า ทุกขสัจมรรคสัจอริยสัจ สิ่งเหล่านี้ต้องเดินตามไปเรื่อยๆมนุษย์จึงจะเป็นผู้รู้รู้รู้ไปเรื่อยๆ รู้จน หลุดออกจากโลกไปได้ก็เรียกว่ามรรคทั้งหมด ผู้ที่หลุดออกไปได้แล้วก็จะรู้โลกที่จะไปภายหน้าหรือข้างหน้าอีก รู้หลุดออกจากโลกแล้วรู้ว่าจิตหลุดพ้นก็รู้ด้วยตนเอง รู้ว่าเมื่อหลุดพ้นออกจากโลกแล้วก็เข้าสู่ จักรวาลคือ จักรวาลคือหมู่ดวงดาวนั้นจิตก็เป็นผู้ไปทั้งหมด เมื่อออกไปจาก โลกนี้ก็เข้าสู่จักรวาลเมื่อเข้าสู่จักรวาลจิตก็รู้ก็แสดงออกมาให้กายหยาบนี้รู้หมด ในเมื่อจิตเราไปไหนเรารู้หมดเมื่อในเมื่อเข้าสู่ จักรวาลโลกคือหมู่ดวงดาวก็รู้หมดพอผ่านจากจักรวาลโลกหมู่ดวงดาวแล้วก็เข้าสู่ความมืด สู่ความมืด ไม่มีคำว่าจะมองเห็นที่ไหน มีตั้งแต่รัศมีของจิตดวงนี้ที่ส่องไปให้ตนเองเห็น เรียกว่าเข้าสู่อนันตจักรวาลคือความมืด ความมืดนั้น จะประมาณไม่ได้ว่าเท่านั้นโยชน์เท่านี้โยชน์มันบอกกันไม่ได้เพราะว่ามันไกลไกลจาก จักรวาลโลกเรียกว่า กลุ่มดวงดาวหรือพระอาทิตย์พระจันทร์นี้ ส่องไม่ถึงมีแต่มืดเรียกว่า บอกกันไม่ได้เลยว่ามันมีเท่านั้นโยชน์เท่านี้โยชน์กว่าจะไปถึงซึ่งความจริง ความจริงณที่นั้นคืออะไร ก็คือมนุษย์เรียกว่าพระนิพพาน นั้นเรียกว่าพระนิพพานโดยสมมุติ แต่พอไปถึงที่อยู่คือมนุษย์เรียกว่าพระนิพพาน แต่ผู้ที่อยู่พระนิพพานจริงๆไม่ได้เลือกว่าพระนิพพาน เลือกว่าแดนเกษมกันทั้งหมด เพราะจะอยู่กันเรียกว่าอยู่ได้ตลอดอนันตกาล เป็นผู้ที่เป็นจิตทิพย์ล้วนๆจึงจะเข้าสู่พระนิพพานหรือ เรียกว่าแดนเกษมนี้ได้ มนุษย์ยังไม่เข้าใจคำว่าพระนิพพานนั้น จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ จะว่ามีก็ไม่ใช่เพราะอะไรจึงว่าอย่างนั้น คำว่าอย่างนี้ก็คือ มนุษย์ต้องเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยจิตของตนเองด้วยตนเองเป็นผู้เดินทาง เดินทางตามมรรคมีองค์แปดเมื่อจิตหลุดพ้นก็จะรู้ด้วยตนเอง ในเมื่อจิตหลุดออกไปจากโลกแล้วจะเข้าสู่ เรียกว่าอนันตจักรวาลทันที คือผ่านออกจาก เรียกว่าจักรวาลโลกจักรวาลโลกนี้ก็คือหมู่ดวงดาวและพระอาทิตย์พระจันทร์เท่านี้คือจักรวาลโลก หมู่โลกยังมองเห็นยังรู้กันยังไปได้อยู่คือหมู่ดวงดาวแต่เข้าว่าแต่ถ้าว่าอนันตจักรวาลแล้วมนุษย์ไปไม่ได้ จิตธรรมดาก็ไปไม่ได้เพราะว่าหมดปัญญาที่จะไปถึงเข้าสู่พระนิพพานได้ ดังนั้นคำว่าอนันตจักรวาลเป็นจักรวาลที่กว้าง แล้วก็ไม่มีขอบเขต แต่มันแต่ว่ามันมีแต่ความมืดแล้วเมื่อไปแล้วจะประมาณไม่ได้เลยว่าเท่านั้นโยชน์เท่านี้โยชน์บอกกันไม่ได้เพราะมันไกล จากจักรวาลโลก ดังนั้นจึงเข้าสู่พระนิพพานนี้จึงมีตั้งแต่จิตทิพย์ทั้งหมด ถ้าไม่มีจิตทิพย์ถ้าไม่ใช่จิตทิพย์แล้วจะไป จะเข้าสู่ในอนันตจักรวาลไม่ได้ ดังนั้นผู้ที่ปฏิบัติจนจิตหลุดพ้นแล้วก็กลายเป็นจิตทิพย์กันทั้งหมด มนุษย์จงเข้าใจคำว่าพระนิพพานนี้ จะเดินไปด้วยตนเองไม่ได้จะเหาะเหินเดินอากาศก็ไปไม่ได้ เพราะนั้นเป็นจิตธรรมดาอยู่ ถ้าเป็นจิตทิพย์วันไหนเมื่อไหนเมื่อเมื่อไหร่นั่นคือผู้ที่เข้าสู่อนันตจักรวาลทันที นั่นคือมีตั้งแต่จิตทิพย์ทั้งหมด จงให้เข้าใจ มนุษย์จะคิดว่าตนเองไปอยู่พระนิพพานเข้าสู่พระนิพพานโดยจิตที่ไม่ใช่จิตทิพย์นี้ไปไม่ถึง เพราะจิตธรรมดานั้น เมื่อจะไปเห็นอะไรนรก สวรรค์ ก็ต้องเข้าสู่โลกทิพย์ โลกทิพย์อยู่ที่ไหนโลกทิพย์เราก็ต้องปฏิบัติสิเราจึงจะรู้ พระพุทธเจ้าเปิดสามแดนโลกธาตุไว้ให้เราดู แล้วเราต้องเข้าไปดูเองว่าทำยังไง เป็นยังไง เรียกว่าพระพุทธเจ้าเปิดให้แล้วเราก็ต้องเปิดดูเองเราเปิดอะไรเราเปิดจิตเปิดใจเราปฏิบัติ เราฝึกเราอบรมจิตใจของเราให้มีความละเอียดหรือใสสะอาดไปเรื่อยๆด้วยกิเลส หรือว่าศีลสมาธิปัญญาไปเรื่อยๆ เราจะเปิดดูได้เราจะเห็นเราจะรู้ตามที่พระพุทธเจ้าเปิดให้เราดู พระพุทธพระพุทธเจ้าขึ้นขึ้นไปโปรด พุทธมารดาเมื่อพระพุทธเจ้าลงมาพระพุทธเจ้าเปิดสามแดนโลกธาตุไว้ให้เราดู ไว้ให้มนุษย์ทุกหมู่ทุกเหล่าดู แต่มนุษย์ ยุคสมัยนี้ต้องเปิดดูเองเพราะไม่มีพระพุทธเจ้าที่จะมาเปิดให้เราดู เราก็ต้องเปิดดูเองเพราะพระพุทธเจ้าเปิดให้ดู ในเรียกว่ายุคนั้นก่อน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ปิดไว้เลย พระพุทธเจ้าเปิดตลอด เปิดให้เราดูตลอด เพราะอะไร การปฏิบัตินี่เราจะเข้าไปเห็น เราจะเข้าไปรู้ในคำว่าสามแดนโลกธาตุ เรียกว่า นรกหรือสวรรค์ แต่มนุษย์นั้นเราก็เป็นมนุษย์อยู่แล้ว เรียกว่าสามแดนโลกธาตุ มองเห็นกันหมด มองเห็นอยู่ทุกวันนั่นแหละ แต่มนุษย์เป็นคนที่เรียกว่า ติดกายหยาบ หลงไหลนำ ตามกายหยาบ ก็เลย ไม่ได้เปิดดู ก็เปิดไม่เป็น นั่นคือเส้นทางมรรคเท่านั้นที่จะเปิดดูได้ พระพุทธเจ้าวางมรรคไว้ให้เราแล้ว ไว้ให้เราดูเนี่ย สามแดนโลกธาตุมีจริง นรกสวรรค์มีจริง แต่เราไม่ได้เปิดดู เราไม่รู้ว่าเปิดแบบไหน ทำแบบไหน จึงไม่รู้ จึงไม่เข้าใจ เราจึงเรียกว่าไม่รู้เลย อ่านรกมีจริงหรือไม่ สวรรค์มีจริงหรือไม่ เราก็งงไปเลย แม้พระท่านสอน ท่านเทศน์ เราก็ มีบ้าง ไม่มีบ้าง คือคิดเอาปรุงเอา แต่นั้นมนุษย์ก็เลย เข้าข้างตัวเองว่าไม่มีก็มี นั่นคือมนุษย์ผู้ที่ไม่ได้เปิดดูจิตใจของตนเอง พระพุทธเจ้าเปิด เปิดให้เราดูทุกคน ทุกภพทุกชาติเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อปฏิบัติแล้วเมื่อเข้าถึงซึ่งความจริงก็จะรู้หมดว่า นรกมีจริงสวรรค์มีจริง พรหมโลกมีจริง นิพพานมีจริง มีจริงๆต้องเปิดดู พระพุทธเจ้าให้เราเปิดดูเอง ไม่มีใครมาเปิดให้เราดูได้ เราต้องเปิดดูเอง จากจิตจากใจ จากการปฏิบัติเดินตามมรรคมีเท่านั้น มรรคมีองค์แปดนี้ไม่ใช่ธรรมดา เมื่อปฏิบัติเมื่อเดินตามแล้ว มรรคจะอบรมจิตไปเรื่อยๆ จนเรียกว่าเปิดดูสามแดนโลกธาตุได้ แล้วเข้าสู่พรหมโลก เมื่อเข้าสู่พรหมโลกได้ ก็เข้าสู่พระนิพพานได้ ตามขั้นตอนที่เราปฏิบัติ ไม่มีใครมาเปิดให้เราดูได้ เราต้องเปิดดูเอง จิตหลุดพ้นเราก็รู้เอง ในเมื่อจิตไปไหนเรารู้เอง จิต เรารู้ทุกเวลา เมื่อจิตมาอาศัยอยู่กับกายหยาบนี้ จิตเป็นยังไง จิตออกไปได้ยังไง จิตยังไงรู้หมด ในวงของผู้ปฏิบัติทั้งหมด จะรู้เอง เห็นเอง จิตของตนเอง ไปที่ไหนก็แสดงให้เรารู้หมด นี่คือผู้ที่ จะไปที่สูง เรียกว่าชำนาญเรื่องของจิต ถ้าไม่รู้เรื่องของจิตแล้วเป็นเรียกว่าเข้าสู่พระนิพพานไม่ได้ จิตแสดงอะไรให้รู้ จิตกลับมาสอนตนเองก็รู้ นี้เรียกว่าจิตเป็นอัตโนมัติของเขา เราไม่ได้บังคับบัญชาจิตเลย จิตเขาเป็นเอง จิตเขาไปเอง แต่เราเป็นผู้นั่งสมาธิรู้เห็น รู้เข้าใจในดวงจิต จิตเป็นจิตที่ ถูกมรรคอบรม เดินตามมรรคจริงๆแล้ว จิตจะเข้มแข็งมาก จิตจะมีพลังมาก จนจิตหมุนเป็นอัตโนมัติได้ด้วยมรรคมีองค์แปด เพราะพระพุทธเจ้าวางเส้นทางไว้ให้เราเดินออกจากโลกโดยตรง นี้เป็นมรรคปฏิบัติมรรคสมัคคีโดยตรงเป็นมรรค ที่มนุษย์ ควรเดินตามเรียกว่ามรรคมีองค์แปดเมื่อปฏิบัติแล้วก็เป็นมรรคสามัคคีมรรคสามัคคีแล้วก็เป็นปัญญาอัตโนมัติไปเรื่อยๆจะเดินตามมรรคเส้นนี้ไปเรื่อยๆจนจิต เป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริง เป็นมรรค เป็นมรรคที่ถูกอบรมเข้มแข็งเต็มที่แล้วก็หลุดออกไปจากโลกได้เรียกว่า ทุกขสัจไม่มีมรรคสัจไม่มี มีตั้งแต่อริยสัจ เรียกว่าเป็นพระอริยะทั้งหมดนั่นคือผู้ที่เข้าถึงซึ่งความจริง ความจริงในขั้นตอนนี้เป็นผู้ที่ปฏิบัติในจิตหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็หลุดออกจากโลกก็รู้ตามความเป็นจริงรู้รู้เห็นด้วยตนเองจิตของตนเองจิตเข้าสู่จักรวาลโลกก็รู้จิตเข้าสู่อนันตจักรวาลก็รู้จิตเข้าสู่พระนิพพานหรือว่าแดนเกษมนั้นรู้ทั้งหมด ทำไมผู้ที่เดินตามมรรคมีองค์แปดแล้วจะไม่รู้รู้กันหมด ทุกคน ต่อเมื่อปฏิบัติแล้วเข้าใจแล้วก็จะได้แสดงธรรมให้มนุษย์ด้วยกันได้ยินได้ฟัง การหมุนธรรมจักรด้วยตนเองนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่อ่านหรือเรียนแล้วจำไม่มีความจำไม่มีความอ่านไม่มีมีตั้งแต่ธรรมหมุนเป็นธรรมจักรแล้วก็ผุดเกิดขึ้นแสดงธรรมเกิดขึ้นแสดงธรรมการแสดงนี้ไม่ได้ให้ใช้ให้ใช้สังขารปรุงแต่งแต่อย่างใดสังขารไม่ได้ปรุงแต่งปรุงแต่งตั้งแต่ออกจากจิตจากใจขึ้นจากใจแล้วออกมาขึ้นจากใจแล้วออกมาคำว่าพระนิพพาน มนุษย์ก็ไม่เคยเข้าใจผู้ที่จะไปพระนิพพาน คือมีตั้งแต่จิตทิพย์ล้วนๆจิตทิพย์ทั้งหมด เมื่อจิตทิพย์ ในเมื่อจิตหลุดออกจากโลกแล้วจิตก็จะมีรัศมีหนึ่งร้อยหกสิบโยชน์ทันที จิตมีรัศมีหนึ่งร้อยหกสิบโยชน์แล้วก็พุ่งเข้าสู่พระนิพพานทันที กว่าจะไปถึงพระนิพพานก็เข้าสู่จักรวาลโลกทันทีจักรวาลโลกก็คือหมู่ดวงดาวและพระอาทิตย์พระจันทร์สิ่งเหล่านี้เรียกว่าจักรวาลโลกเข้าสู่จักรวาลโลกเมื่อเมื่อผ่านจักรวาลโลกไป เรียกว่ามีตั้งแต่ความมืดในความมืดนั้นเรียกว่าอนันตจักรวาลอนันตจักรวาลนี้กว้างไม่มีที่สิ้นสุด จึงเรียกว่าอนันตจักรวาลจักรวาลความมืด ต้องอาศัยจิตที่เป็นจิตทิพย์แล้วมีรัศมีหนึ่งร้อยหกสิบโยชน์แล้วจึงจะเข้าสู่อนันตจักรวาลได้ อนันตจักรวาลกว่าจะไปถึงเรียกว่ามนุษย์สมมุติว่านิพพานกว่าจะไปถึงก็ไกล แต่เมื่อไปถึงแล้วผู้ที่อยู่นั้น เรียกว่าไม่ได้ว่าพระนิพพานมีตั้งแต่ว่าแดนเกษมกันทั้งหมด เมื่อเข้าสู่แดนเกษมแล้วจิตก็พุ่งกลับมา พุ่งกลับมาทำไมเพราะสังขารยังมีอยู่เมื่อสังขารมีอยู่ไปดูแล้วก็กลับลงมา ไม่เหมือนผู้ที่ หมดอายุไขแล้วจิต จิตหลุดออกไปแล้วเป็นจิตทิพย์แล้วเข้าสู่จักรวาลและแล้วอยู่ได้เลย นั่นคือผู้ที่หมดกายหยาบแต่ผู้ที่ยังมีกายหยาบนั้นเมื่อไปถึงเรียกว่าเมื่อไปถึงอนันตจักรวาลเมื่อเข้าสู่ไปแล้วก็เรียกว่าพุ่งกลับมา ไปสู่เรียกว่าแดนเกษมแล้วก็พุ่งกลับมายังมีกายหยาบอยู่ เรียกว่าเป็นผู้เข้าถึงซึ่งความจริงแล้วมาแสดงธรรมเรียกว่าหมุนธรรมจักรใหญ่ได้ด้วยตนเองกันทั้งหมด ดังนั้นจงให้เข้าใจคำว่าพระนิพพานมีมีจริงนรกสวรรค์นี้มีจริงพรหมโลกนิพพานมีจริง มนุษย์จงเปิดดูเองเป็นผู้เปิดดูให้รู้ให้เข้าใจด้วยตนเองไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาเป็นของโกหก ไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาไม่ใช่ของจริงเป็นของจริงทั้งหมด ทำจริงก็ได้ของจริงพระพุทธเจ้ามีจริงพรหมโลกสวรรค์นี้มีจริง ดังนั้นจงเข้าใจพระธรรมคำสอนนี้เป็นคำสอนมาจากพระนิพพานโดยตรง ทำไมจะไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องของเรื่องของสิ่งที่ลี้ลับที่มนุษย์ว่ามองไม่เห็นไม่รู้ไม่มี ทำไมมนุษย์ตัดทางของตนเอง เมื่อตัดทางของตนเองแล้วจะไปที่ไหนได้ ก็เกิดแก่เจ็บตายในโลกวัฏวน โลกนี้คือหมู่สัตว์ หมู่สัตว์ไหลไปตามโลกไม่มีคำว่าฟื้นกลับมา มีตั้งแต่นอนจมอยู่ในโลกนอนจมอยู่ในโลกจึงไปไหนไม่ได้ด้วยอาศัยคำว่าอันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของเราลูกเราหลานเราสมบัติของเรา นี่เราไปไหนไม่ได้จึงถูกผูกมัดด้วยกิเลสตัณหาความยึดมั่นถือมั่นดึงเอาไว้ทั้งหมดจึงไปไหนไม่ได้จะเปิดดูนรกเปิดดูสวรรค์ก็เปิดไม่ได้เพราะมันไม่มี มนุษย์เชื่อว่าไม่มี มีตั้งแต่คน งมงายกันไปเอง มนุษย์จึงตัดทางของตนเองเสียทั้งหมดจึงจมอยู่ในโลกเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าเกิดภพไหนภพไหนก็ตายเกิดภพไหนก็ตายเกิดภพไหนก็ตายตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงหมุนธรรมจักรเป็นยังไงธรรมจักรที่พระพุทธเจ้า ทำวงกลมไว้ให้ก็ไม่รู้ความหมายว่าอะไรแนวตั้งก็ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไร ความหมายไม่มีในผู้ที่มืดบอดในโลกนี้แต่ผู้ที่รู้ตื่นและเบิกบานตามพระพุทธเจ้าแล้วรู้กันทั้งหมดวงกลมนั้นคือโลกแนวตั้งก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ใครเกิดอยู่ในโลกนี้ก็เกิดอยู่ในวงกลมนี้ทั้งหมดในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ตายตายแล้วไปไหนตายแล้วก็มาเกิดอีกตั้งอีกอีกตั้งขึ้นอีกในวงกลมอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าธรรมจักรแล้ว พระพุทธเจ้าก็บอกว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้วทุกข์ไหม ความเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อเห็นทุกข์แล้วอยากออกจากทุกข์ไหม พระพุทธเจ้าก็วางมรรคไว้ให้ มรรคมีองค์แปดให้เดินออกจากโลกนะ นี้พระพุทธเจ้าชี้ตามความเป็นจริง แต่มนุษย์ตัดทางของตนเองเสียทั้งหมด ไม่มี มีแต่คนงมงายไปทั้งนั้น การงมงายของมนุษย์นั่นแหละ จะเป็นที่ตัดทางของตนเอง เพราะพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของงมงาย เป็นของจริง เข้านิพพานก็มีจริง สวรรค์พรหมโลกนิพพานเดินตามเส้นทางมรรคมีองค์แปดเท่านั้นจึงจะเป็นผู้รู้ด้วยตนเองทั้งหมด จงให้เข้าใจวันนี้พระธรรมคำสอนจะสอนตามความเป็นจริงที่มนุษย์มีอยู่เป็นอยู่เท่านั้นจงให้เข้าใจ การมองไม่เห็นการไม่รู้นี้ อาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ครับพระธรรมคำสอนนี้สอนตามความเป็นจริงที่มีอยู่ จงให้เข้าใจ วันนี้ธรรมขอแสดงธรรมไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านทุกคน จงมีดวงตาเห็นธรรม เดินทาง เดินทางตามธรรมของพุทธเจ้าแล้ว เป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม กันทุกท่านทุกคนเทอญ